วันนี้ค่ะลิซ่ามีผ้าเปียกออร์แกนิกแผ่นใหญ่มากเลยนะคะ นิ่มไม่บาดผิวขนาด เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล คุณภาพสูงจากญี่ปุ่นค่ะ ใช้ได้ตั้งแต่เด็กแรกเกิดทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ เขามีส่วนผสมจากธรรมชาติ ทั้งว่านหางจระเข้กุหลาบแล้วก็คาโมไมล์ค่ะ เช็ดหน้าเช็ดปากเช็ดมือได้หมดเลยนะคะ ใช้แล้วสบายผิวค่ะ ผิวนุ่มชุ่มชื้นไม่ระคายเคือง ไม่มีสีไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีสารอันตรายนะคะ แล้วเขาก็ผ่านการทดสอบจากสถาบันระดับโลกอย่าง เอส จี เอส แล้วก็ อย.ของไทยด้วยค่ะ ดีไซน์น่ารักมากเลยนะคะ Sumikkogurashi collection นี่ลิขสิทธิ์แท้จากญี่ปุ่นเลยนะคะ คุณภาพดีมาก แพ็กเกจก็น่ารักน่าใช้ เขายังมีถุงเก็บน้ำนมแม่ด้วยนะคะ ลายคอลเลกชันเดียวกันเลย คุณภาพสูงมาตรฐานญี่ปุ่น หนาถึง หนึ่งร้อย ไมครอนเลยนะคะ มีซิปล็อก สองชั้นค่ะ ลดกลิ่นหืน ปลอดเชื้อตกไม่แตกรับแรงกระแทกได้ดีนะคะ เขามีช่องสำหรับเขียนบันทึกด้วยค่ะ นี่วันที่ปริมาณต่างๆ เขียนง่ายอ่านได้ชัดเจน แล้วก็ยังทนต่ออุณหภูมิ ลบสิบแปดถึงหนึ่งร้อย องศาเลยนะคะ มีรอยปรุแบบนี้ค่ะ ฉีกใช้งานได้สะดวกมากเลย ผ่าน อย.สหรัฐด้วยนะคะ มั่นใจได้เลยว่าปลอดภัย มี สาม ขนาดด้วยกันนะคะ ตั้งแต่ สาม ห้า แล้วก็ แปด ออนซ์ค่ะ คอลเลกชันนี้นะคะ เขายังมีถุงปลอดเชื้ออเนกประสงค์ด้วยนะคะ ผ่านการฆ่าเชื้อแบบ electron beam ใช้จัดเรียงสต็อกน้ำนมแม่ได้เลยค่ะ เป็นถุงอเนกประสงค์แบบทึบแสงนะคะ หนาถึง หกสิบห้า ไมครอน พรีเมียมเกรดมากๆ ยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย ช่วยยืดอายุแล้วก็ถนอมอาหารได้ดีกว่าค่ะ เขามีใบยืนยันการทดสอบจากสถาบันระดับโลกนะคะ ว่าปลอดสารอันตรายทุกชนิด ผ่าน อย.สหรัฐด้วย ถุงขนาดใหญ่จุได้เยอะเลยนะคะ ฐานก็กว้างค่ะ สามารถวางตั้งได้ ซิปล็อก สองชั้นนะคะ ป้องกันอากาศเข้า แล้วก็มีช่องสำหรับเขียนบันทึกความจำ ดีไซน์น่ารักน่าใช้สุดๆเลยค่ะ ทนต่ออุณหภูมิ ลบสามสิบถึงร้อย องศา ทนต่อการแตกได้เป็นอย่างดี เยี่ยมมากๆเลยนะคะ น่ารักน่าใช้แบบนี้ต้องมีให้ครบทั้งเซตเลยนะคะ